สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำขนมไทยยอดฮิตมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือขนมชั้นนะคะทำง่ายแล้วก็ส่วนผสมน้อยนะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ แต่ก่อนไปดูรบกวนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปต่อไปนะคะ ขนมชั้นในวันนี้เป็นสูตรเหนียวนุ่มมากๆค่ะ นี่นะคะเป็นส่วนผสมทั้งหมดค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นขนมชั้นใบเตย โดยส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวจะให้ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ แป้งทั้งหมดที่ใช้มี 3 อย่างนะคะ แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งเท้ายายม่อมค่ะ ถ้าใครไม่มีแป้งเท้ายายม่อมนะคะ สามารถใช้แป้งมันแทนได้เลย จากนั้นก็ผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกะทิ น้ำเปล่า น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็เกลือ โดยสูตรนี้นะคะ ความหวานกำลังดี แต่ว่าถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าหวานน้อยไปสามารถเพิ่มน้ำตาลได้ค่ะ โดยเมื่อเราผสมส่วนผสมทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะขึ้นตั้งไฟนะคะ ที่ไฟปานกลางค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายนะคะ ดูแค่พอน้ำตาลทรายละลายนะคะ อย่าให้เขาเดือด เพราะว่าถ้าเดือดกะทิเขาจะแตกมัน แล้วก็ทำออกมาขนมชั้นไม่สวยค่ะ นี่นะคะ น้ำตาลทรายละลายหมดแล้ว เราก็จะทยอยผสมกับตัวแป้งที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ นวดจนกระทั่งเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ทยอยใส่ทีละน้อยก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็แบ่งบางส่วนคนจนกระทั่งตัวแป้งเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกับตัวกะทิ จากนั้นก็เติมกะทิที่เหลือทั้งหมดลงไปค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นเราจะนำส่วนผสมมากรองนะคะ เพื่อให้เศษแป้งต่างๆเนี่ยออกมาเวลาที่เรานึ่งขนมชั้นก็จะมีผิวเนียนค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ถ้าใครต้องการใส่สีผสมอาหาร สามารถใส่ขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ เมื่อแบ่งแล้ว หรือว่าถ้าใครต้องการแบบทำสูตรเดียวสีเดียวก็สามารถ ผสมไปตั้งแต่ครั้งแรกได้เลยค่ะ วันนี้เราจะเป็นขนมชั้นใบเตยนะคะ เราก็จะนำใบเตยเนี่ยมาหั่นซอย แล้วก็เอากะทิที่เราแบ่งครึ่งนึงมาใส่ลงไปปั่นนะคะ จะทำให้ ได้สีออกมาชัด แล้วก็กลิ่นออกมาชัดค่ะ เสร็จแล้วนำใบเตยนะคะ มากรอง นำส่วนที่เราปั่นแล้วเนี่ยมากรองเอาใบเตยออกค่ะ เราก็จะได้กะทิเนียนๆออกมา จากนั้นเดี๋ยวเราจะเตรียมไปทำขนมชั้นกันค่ะ เดี๋ยวจะกรองเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีเศษใบเตยเนี่ยหลงเหลืออยู่ค่ะ มาเรามาทำการนึ่งขนมชั้นกันนะคะ ก็จะนึ่งพิมพ์ซิลิโคนก่อนประมาณ 5 นาที เพื่อนๆสามารถใช้ถ้วยภาชนะอื่นได้เลย วันนี้ทำให้สวยงามก็ใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนค่ะ ใส่ต่อ 1 ชั้นประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ใส่ลงไป ชั้นแรกเราจะใส่สีเขียวก่อน แล้วก็นึ่งที่ไฟแรงนะคะ 5 นาที แต่ละชั้นเนี่ยเราจะนึ่งประมาณ 5 นาทีค่ะ โดยจะเห็นว่าเราเอาใช้ผ้าคลุมเพื่อไม่ให้ไอน้ำนะคะ หยดลงไปค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้ผ้าคลุมนะคะ ก็พยายามให้ตัวพิมพ์เนี่ยไม่ติดกับขอบของซึ้งหรือว่าตรงกลางของฝาเนี่ยไม่มีพิมพ์ตัวไหนอยู่ เพื่อเวลาที่เขาไอน้ำหยดเนี่ยจะไม่ลงตรงตัวขนมเราค่ะ จากนั้นก็ทำในชั้นต่อไปเลยนะคะ พยายามกะให้แต่ละชั้นปริมาณเท่ากันนะคะ ถ้า 1 ช้อนชาก็ 1 ช้อนชาทั้งหมดค่ะ นึ่งสลับไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเสร็จค่ะ นี่นะคะก็นึ่งเป็นชั้นสุดท้ายแล้วค่ะ พอครบตามที่เราทำแล้วนะคะ จะเห็นว่าเวลาที่ขนมชั้นเขาสุกเนี่ย เราเอาช้อนไปแตะที่ผิว เขาจะไม่มีอะไรติดมา แล้วก็มีความใสของแป้งมากขึ้นนะคะ เรารอให้เย็นสนิทถึงแกะออกจากพิมพ์นะคะ ถ้าเพื่อนๆแกะตอนร้อนอ่ะ มันจะติดตัวพิมพ์ค่ะ อันนี้เราแกะตอนเย็นสนิทเลย มันก็จะแกะออกมาง่าย ด้วยความที่มีน้ำมันที่มาจากกะทิ เวลาที่เราแกะเนี่ยก็จะร่อนออกมาง่ายเลย ลักษณะนี้นะคะ โดยในการแกะพิมพ์นะคะ ให้เลาะจากขอบขอบเข้าหาข้างในนะคะ แบบนี้ก็คือพยายามเลาะให้ข้างขอบขอบเนี่ยร่อนออกมาก่อน จากนั้นตรงกลางเขาก็จะลอกออกมาง่ายแบบนี้เลยค่ะ ส่วนลวดลายของพิมพ์นะคะ ก็เลือกพิมพ์เอาตามความชอบใจค่ะ หรือว่าใครจะทำทีเดียวทั้งถาดก็ได้ค่ะ ก็เพิ่มปริมาณสัดส่วนขนมชั้นตามที่เราเพิ่มขนาดของพิมพ์นะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ขนมชั้นเหนียวเหนียวหนึบๆออกมาแล้วค่ะ เรามาลอกกันแต่ละชั้นนะคะ จะเห็นว่าเขามีความบาง มีความใส แล้วก็มีความเหนียวหนึบของตัวขนมชั้น ในขณะเดียวกันก็ยังมีความนุ่มอยู่ค่ะ สูตรนี้ข้ามวันก็ยังอร่อยนะคะ เพื่อนๆ หรือว่าถ้าใครทานไม่หมดก็แช่ตู้เย็น เวลาที่จะทานก็แค่เอาออกมาข้างนอก จนเขาได้อุณหภูมิปกติก็สามารถที่จะทานได้ เหมือนวันแรกที่ทำเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ